สำรวจก่อนพี่น้อง ว่าสิมีบ่หน่อไม้สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องลีโอกาพาแซ่บครับพี่น้องวันนี้ลีโอกาพาแซ่บสิพาพี่น้องมาอัน ลักหน่อไม้ตามสัญญาดิพี่น้องแต่ว่าอัน เดี๋ยวเฮาสิย่างสำรวจก่อนว่าหน่อไม้มีบ่นะครับอาจสิบ่ได้เห็นตอนที่เฮาหักแต่ว่าเฮาสิสรุปยอด เทื่อหนึ่งว่าเฮาได้ส่ำใดอยู่บ้านเพราะว่าคนเดินหลายพี่น้องคนย่างหลาย อันคันหักต่อหน้าต่อตาเขาก็สิว่าข่อยมาลักอีหลีล่ะเนาะเนาะเขาสิแจ้งตำรวจแต่ว่าข่อยสิพาพี่น้องไปสำรวจก่อนว่ามีมีหน่อไม้หลายปานใดครับ สิย่างไปทางในบ่พี่น้อง ฮะ เดินทางไหนข้างในไหม
มาเข้าไปตัด
มาที่มา เบิ่งแล้วพี่น้องเด้อสิมีบ่ ฮะ สำรวจก่อนพี่น้อง ว่าสิมีบ่หน่อไม้ คือบ่เห็นมีล่ะพี่น้อง
มีแต่ตรงนู้น
นะ
มีแต่ข้างบนนู้นตรงนี้ไม่มี
ข้างบนตรงไหน
ข้างบน
ปลาหน่อไม้ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าอัน หน่อมันขึ้นสูงไปแล้ว ขึ้นไปตั้งพุ่น เออมันบินหมด ข่อยก็คือสิบ่ได้แล้วเพราะว่างวดที่แล้วมันมาเบิ่งอัน มันอันสงสัยคน คนคนไปเอาไปกินแล้วมันขึ้นสูงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาทีนี้ก่อนมาที่นี่ <coughs> เสียงรถตำรวจสิมาจับแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> หน่อไม้บ่มี ขึ้นสูงเบิดแล้วเขามาเอาไปเบิดแล้ว <coughs> เนาะ บ่มีบ่มี พี่น้องไม้นี่ก็คือสิพลาดเด้ ปลาหน่อไม้หลายๆพี่น้องแต่ว่าอัน <laughs> มันขึ้นสูงหมดแล้วแล้วก็คนมาลักเอาไปก้อนหน้าหอยแล้วเบิดแล้ว นะครับ พี่น้อง เสียใจเสียใจมื้อนี้ บ่ได้หน่อไม้ แต่ว่าอัน นะครับ เฮาได้มาจากอัน สวนเทียน ที่เฮาไปเบิ่งงวดที่แล้วพี่น้อง ไปลักหักมาแล้วนี่ ได้มาแล้ว เสียใจ สวนนี่บ่มีหน่อไม้ให้หัก นะครับ เอาละครับ ขั้นมาคลิปกะฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเลียวก้าพาแซบครับ เอ่อคลิปหน้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังหรือว่า คอนเทนต์อะไรนะครับฝากพี่น้องคอยติดตามรับชมเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้เลียวก้าพาแซบกะต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งกัน หน่อไม้ที่เฮาลักมาเอาไปหักมาไปลักเข้ามาข้างทางเมื่อกี้นะครับ เอาเบิ่งครับสรุป ยอดบา ได้ซ้ำที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง พอได้แกงสองแกงพอได้ซุปสองซุปนี่แหละครับ เบิ่งครับ ได้สัมเห็นนะครับเด้อ ผู้ใดอัน รู้ว่าอัน อยู่เมืองนอกเขาใช้อันใบอะไรทำใบยะนางครับ อยากอยากกินอัน แกงหน่อไม้ใส่น้ำยานางแต่ว่าบ่มียานางไหมครับ ใบอีหยังใส่อัน ยานางใส่แท่นยานางได้อยู่เมืองนอกครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดรู้ตอบเนี่ยนะครับเด้อ นี่ครับ สรุปก็ได้ทำนี่แหละครับ นอยายอยู่ครับ นี่ แล้วที่ปอกหน่อไม้ครับพี่น้อง ปอกไปแกง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ลีโอก้าด้วยนะครับ